โอเคไหมครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ หนึ่งนะการที่มีออกบัตรนะครับว่าเป็นเขี้ยวเสือหลวงปานแล้วทันผมอยากให้คนที่ ไปออกบัตรหรือไปเช่าเนี่ยใช้สตินิดนึงนะครับ2495มันทันหลวงพ่อปานที่ไหนนะหลวงพ่อปานมรณะ2453นะครับคิดได้ดีนะครับทีนี้ในเรื่องของเขี้ยวเนี่ยคุณต้องฉลาดคิดนะครับ จะมีในเรื่องของเขี้ยวเสือหลวงพ่อนกนะคือเราเรียกโดยรวมนะครับเขี้ยวว่าเขี้ยวเสือนะครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อนกแกะแต่เขี้ยวที่แกะเนี่ยมันเป็นเขี้ยวหมีนะครับ เขี้ยวเสือจริงๆมันเป็นอย่างนี้นะครับเขี้ยวเสือจริงๆมัน เขี้ยวยาวๆเรียวนี้อันนี้เต็มเขี้ยวนะครับอันนี้คือเขี้ยวเสือ นะครับเขี้ยวเสือเป็นอย่างนี้ คือเป็นของโทนสิทธิ์ผมไม่ได้ไอ้นี่หรอกครับว่าเป็นของหลวงพ่อท่านใดนะครับ เขี้ยวหมูตันมันจะเป็นสามเหลี่ยมงอๆนี้อันนี้ของหลวงพ่อปีดานะครับ เขี้ยวหมูตันผมก็ชอบนะพวกสะสมเขี้ยวเนี่ยนะครับ ทีนี้ในส่วนของ เขี้ยวหมีอ่ะคุณไป search ใน Google แล้วกันนะพวกเขี้ยวเสือเขี้ยวหมีเขี้ยวลิงเขี้ยวอูฐซึ่งต่างจากเขี้ยวเสือจริงๆแบบนี้ เสือแกะเขี้ยวเต็มนะครับถ้าตัวใหญ่ก็อย่างนี้ถ้าตัดครึ่งหนึ่งก็อาจจะได้อีกตัวหนึ่งหรือเหลือตัวเล็กอีกตัวแบบเนี้ยเนี่ยคุณดูเลยถ้าตัวเล็กก็ปลายเขี้ยวเห็นไหมครับถ้าตัวเล็กก็ปลายเขี้ยว ก็อาจจะได้3ตัวก็ได้เขี้ยวหนึ่งนะครับทีนี้เราลองย้อนไปนะครับ ถ้าเสือยังไม่ตาย แล้วจะเอาเขี้ยวอย่างไหน ต้องฆ่าเสือใช่ไหมครับ รอเสือตายแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเสือตัวไหนแก่ตายหรือป่วยตายเมื่อไหร่ เห็นไหมครับสมัยก่อนผมว่ามีแต่นายพรานในการล่าเสือแต่แถวนี้ไม่ได้มีเสือ หรือมีก็ไม่รู้แต่คงยังไม่ใช่แต่มั้งเสือทะเลเหรออย่างเงี้ย คือสิ่งที่เราคิดย้อนกลับไปเนี่ยอาจจะมีคนเอามาให้ก็ได้นะครับ แกะมาให้แล้วท่านมาปลุกเสกให้ผมอ่านจากประวัตินะไม่ว่าจะให้ลงจานตะกรุดลงกระหม่อมเป่าน้ำมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับบางทีอาจจะแกะมาแล้วให้ท่านลงอักขระจารให้ปลุกเสกให้ ก็เป็นไปได้นะครับเพราะมันก็ติดกับชลบุรีมีเขาเยอะมีป่าทีนี้ปัญหาคือไอ้เขี้ยวเสือเนี่ย นะครับ คุณคิดดูสมัยก่อนอ่ะ คุณต้องฆ่าถ้าบอกว่ามีเยอะเนี่ยเราเห็นว่าในวงการซื้อขายกันมีเยอะมาก ของไหนของแท้ไหนของจริงอ่ะทีเนี้ย ใช่หรือเปล่าเสือตัวหนึ่งอ่ะอาจจะทำได้สักกี่ตัว <coughs> เขี้ยวเสือเสือเป็นๆอ่ะตัวหนึ่งอ่ะแล้วจะทำเขี้ยวเสือเนี่ยได้สักกี่ตัว แต่วันนี้เราเห็นเป็นร้อยๆตัวเลยโอ้โหต้องฆ่าเสือจำนวนมากเลยนะในสมัยก่อนเห็นไหมครับ คือเราลองจุดคิดดูเดี๋ยวไม่ใช่ใครก็มีก็บอกเขี้ยวเสือเขี้ยวเสือเขี้ยวเสือนะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับเพราะว่ามาก็100 กว่าปีแล้วนะ100 กว่านะ